วันนี้บิรูซังพาทุกท่านมาชิมอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายจากการชิมในญี่ปุ่นมานาน วันนี้เรามากินเนื้อย่างกันนะ เนื้อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีเป็น ลิ้นวัวด้วย อันนี้คือแบบว่า เราไม่เคยพามากินลิ้นวัวเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพามากินลิ้นวัวกันบิรูซังพามาที่ร้านที่ชื่อว่า Negishi นั่นเองอยู่ที่ชินจูกุ ถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนดูแผนที่ข้างล่างคลิปใน YouTube อันนี้
ตรงนี้หรือเปล่า
ตรงไม่ใช่ตรงนั้นข้างล่างกว่านั้นอีก
ได้ลงไปอีก
ใต้ใช่ใต้ลงไปนั้นอีก
มีหลายสาขา
แล้วก็ อันนี้ขึ้นมาข้างบนนะเราก็นั่งเป็นแบบว่านั่งตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะ
อ่ะไม่สองขวดนั่นน้ำเย็น
เพื่อที่เราจะได้เห็นเขาทำกันตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะปิ้งย่างตรงนี้ให้เราดูเลย อันนี้ให้ดูบรรยากาศในร้านก่อนว่ามันจะตกแต่งสไตล์ประมาณอย่างนี้
มันกันเต็มเลย
อันนี้ก็คือเป็นเมนูของร้านนะ ร้านนี้จะเอกลิ้นวัว เอกลิ้นวัวโทเนื้อย่าง อันนี้เป็นเมนูนิงกิ number one คำว่านิงกิก็คือเป็นที่นิยมนะ คืออันนี้จะเป็นชิโรตัน มี3ชิ้นแล้วตัดเป็น6ชิ้นเดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ลิ้นวัวมันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมอันนี้คือลิ้นที่แยกออกมานอกจากปากมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้คือลิ้นที่อยู่ในลำคอใช่ไหมถ้าชิโรตันเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนครึ่งนี้ไป ส่วนอันนี้คือ เขาจะเรียกว่าลิ้นขาว ส่วนด้านนอกนี้เขาจะเรียกว่าลิ้นแดง อย่าง
ไปลิ้นม่วง
เมนูเมื่อกี้ใช่ไหมเป็นชิโรตันก็คือ อยู่ข้างในนี้ นี่ก็คืออันนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัด5มี5ชิ้น แล้วก็อันนี้ฝั่งอันนี้คือเป็นลิ้นแดงฝั่งนี้ลิ้นแดงลิ้นเป็นแบน
ย่าง
โอ้ยอันนี้เขาเอาลิ้นไปย่างแล้ว โอ้ดูสิดูสิดูสิ โอ้ยดูแบบว่าไฟ ฮารุบุ๊กบุ๊กนี่ด้วยนี่ลิ้นวัวย่างลิ้นวัวย่าง
ที่เขาหมักอะไร
คาดว่าด้านซ้ายคือมันจะไหม้เร็วกว่าชาวบ้านเขาหรือเปล่าเนี่ย โอ้แล้วอันนี้คือแบบลิ้นสดๆ อ่ะที่เบียร์สั่งบิวซังสั่งอันนี้คือแบบว่า เป็นเมนูอันใหม่ แต่ว่าอันนี้มันจะมี เนื้อคารูบี้แล้วก็มีเนื้อหมูนะ แต่ไม่มีลิ้นไม่เอาบิวซังจะกินลิ้นใช่ไหมก็คือมีอันนี้จะผสมระหว่างเนื้อคารูบี้ตรงนี้กับ ลิ้นวัวย่างตรงนี้ราคา 1,320 เยนเท่านั้น พอกินจานนี้เสร็จก็จะได้รับแคลอรี่ทั้งหมด 830 กิโลแคลอรี่ ส่วนคุณแม่เมื่อกี้นะคุณแม่สั่งเซตนี้นะเซตแบบว่า รวมมิตร เป็นแบบว่า special set เลยนะจะมีลิ้นขาวแบบสองแบบเลยนะลิ้นขาวบนลิ้นขาวล่างแล้วก็ลิ้นแดงตรงนี้
แล้วกินเสร็จได้ละ
ราคา 1,880 เยน
ได้กี่แคลอรี่
ได้กี่แคลอรี่อันนี้ไม่ได้บอกไว้ ดูแป๊บเดียวเขาเผาลิ้นแบบว่าลิ้นดำแล้วนะ อันนี้คือเชฟของเรานะที่เผาลิ้นให้เรากินไม่แน่ใจว่าอันนี้คือของโต๊ะเราหรือเปล่า
病院スタッフ様からハーフいただきました。はい、失礼いたします。3種盛りセットでございますね。牛タンの。はい、スペシャルセットです。
อันนี้ก็เป็นเซต special นะก็จะมีลิ้น3แบบในแม่ตรงนี้นะแล้วก็มีข้าวแล้วก็มีอันนี้คืออะไรนะ
こちら間から失礼いたします。
อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ของบิวซังมาแล้วก็จะเป็น mix ใช่ไหมก็จะเป็น
คืออะไร
เนื้อย่างตรงนี้แล้วก็จะมีลิ้นวัวย่างตรงนี้ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นน้ำซุปให้
เฮ้ยคล้ายๆถั่วเน่านะยืด
ใช่ใช่อันนี้คือเรียกโทโร่นะเขาเอามาใส่ข้าวนี้แล้วก็กิน โทโรโร่อะ โทโรโร่
คืออะไรอ่ะ
แล้วก็กินไปสิอย่างนั้นเลยคลุกข้าวกินกับข้าวไปเลยอ่ะ กินไป รสชาติเป็นยังไง
อืมก็อร่อยอ่ะ
รสชาติหวานหวานมันจะเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียว
เค็มเค็มหวานหวาน
แต่ อร่อยสู้ไข่เน่าไม่ได้ถั่วเน่าไม่ได้
มันคนละอันกัน
อืม
อ่ะลองชิมเนื้อวัวสิ เนื้อวัวมี3แบบตอนนี้ไม่รู้ว่าแบบไหนคือแบบไหนเลยกินมั่วๆซั่วๆไปเลยอ่ะ ไหนดูใกล้ๆดูใกล้ๆ นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ นี่ ดูซิแบบมันน่ากินมากอ่ะกินกินกิน เป็นไง
ข้าวเติมไม่อั้น
อ๋อจริงเหรอข้าวเติมไม่อั้นด้วยเหรอ ไม่ได้เดี๋ยวอ้วน รสชาติเป็นไงบ้าง
ดี
เหนียวนุ่ม
กรุบกรุบ
กรุบกรุบ เหนียวไหม นิดๆร่วนไหม
อร่อยเนื้อ
ออกเค็มออกหวานอะไรมีคนก็บอกให้
ออกกร่อยกร่อยเค็มเค็ม
ก่อนๆเค็มๆ
เปรี้ยวนิดนิด
ต่อไปเดี๋ยวบริษัทจะกินโชว์นะ อันนี้ก็เป็น โทโรโร่โทโทโร่อะไรอย่างนี้มันจะยืดๆเห็นไหมมันจะเหนียวเหนียว ยืดๆลองกินแบบเปล่าๆสิ
อืม ในไหนเลย
อันนี้บิวซังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าอาจกินได้นะ ยืดๆใส่ไปบนข้าวนะ
ราดเลย
ราดไปบนข้าวสักหน่อยหนึ่งอ่ะ ยืดๆ แล้วก็กินกับข้าว เหมือนใส่ไข่ด้วยนะ ดูเนื้อดูเนื้อ เนื้อน่ากินมาก
ตะวันตัดเลย
อันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอด มันไม่ได้เหนียวมาก กิวตันมันไม่ได้เหนียวมากแต่ว่ามัน ประมาณ ออกกึ่งกึ่งกรุบกรุบนิดนิด
อืม
กำลังอร่อยกำลังดี อันนี้ได้ทานได้ ต่อไปนะ
まあ、
เราก็จะกินอันนี้
สั่งไอ้เฮียไง
อันนี้คือแบบเนื้อย่างโรสนะ
อันนี้ไม่เหนียว
โรสครับ คือไม่ให้กันโรสคือคาโรบี้ เนื้อก็ได้ ชอบมาก นี่คือโทโทโร่ อย่างเงี้ย สุดยอดมากเนื้อ
อันนี้ไม่เหนียว
ไหนลองคิดไหนแม่กินสิ
เนี่ยไม่เหนียว อร่อย
อันเนื้ออะไรไม่รู้เนื้อแต่เนื้อคือเนื้อแดงแน่ๆเพราะว่าเนื้อมันแดงสุดๆใช่ไหม ดูแบบ สุด
ลิ้นแดง
ๆอันนี้ไม่เหนียวเลย
ถ้าเรากินเนื้อย่างจริงๆเนื้อหมูไม่ปรุงอะไร ไม่ยังไม่หมัก
อันนี้เนื้อไม่เหนียวเลย ไม่เหนียวจริงๆส่วนไหนไม่รู้ อร่อยมากๆ ข้าวร้านนี้นะเขาใส่แบบว่าผสมลูกเดือยด้วยอย่างเช่นนี้เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือลูกเดือยใช่ไหม มันมีลูกเดือยหลายลูกเลยเนี่ยในเนี้ย ตบท้ายเขาก็มีซุปน้ำใสให้กินมี ลิ้นวัวหรืออะไรอยู่ในนี้ด้วยนี่ซุปน้ำใส อ่ะกินหมดเรียบร้อยละ จะบอกให้ว่ากิวตันนี่นะหรือว่าลิ้นวัวภาษาญี่ปุ่นคำว่าลิ้นวัวคือกิวตันนะกิวแปลว่าวัวตันก็คือลิ้นนะลิ้นวัวเนี่ย เป็นของที่มีชื่อเสียงของเมืองเซนได ถ้าใครไปเซนไดนะควรจะต้องไปกินกิวตันที่เซนไดให้ได้เพราะว่าอร่อยมาก ยูซังเคยพาไปกินแล้วนะที่ตอนที่ไปเซนไดกับจินนี่กับเปเป้กับโกโก้ซังจำได้ไหมตอนนั้นอ่ะ อร่อยจริงๆ นี่นะร้านนี้เวลาเขาย่างเขาไม่ใช่เตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สนะเขาจะใช้เป็นเตาถ่านเห็นไหม มีเตาถ่านแดงแจ๋ๆอยู่ข้างในนี้ ทำให้เราได้กลิ่นถ่านขึ้นมา มันก็เลยอร่อย สองคนกับคุณนายแม่ค่าเสียหายก็คือ 3,200 เยนนั่นเอง ข้างล่างก็คือจะเป็นร้านมัตสึยะนะร้านนี้เลยขึ้นไปชั้น2ทางขึ้นตรงนี้เลย อิ่มหนำสำราญคลิปหน้าบิวซังจะพาไปไหนไปกินอะไรนะติดตามตอนต่อไปนะอันนี้คือชั้น2ร้านอยู่ตรงนี้ชั้น2นี่เองชั้นแรกเป็นร้านมัตสึยะ บ๊ายบาย